อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาขายไอ ดี warz ems นะ ก็ วี ไอ พี ถาวรนะฮะ เดฟนี่ไม่มีนะ ก็อันนี้ตัวฟาร์มนะฮะ นี่ไม่รู้ครับ นี่ก็ตัว นี่ตัวเซฟล่างนะอ่าอันนี้ก็ตัวเล่นนะ ของก็เหลืออยู่เท่านี้นะเนี่ยดู อืม นี่ฮะ นี่นี่ เหลือแค่นี้ละ โอเค มาดูปืนนะนะ ปืนก็ไม่ค่อยเยอะนะ นี่ฮะ ส่วนว่า วี เอส ผมขายออกหมดแล้ว ส่วน เอ็ม สองร้อย นี่เหลือเพียบเลยนะ กล ที ที นี่ก็เพียบเลย สไลด์ก็อตก็พอเหลือ อันนี้ก็พอเหลือ วี เอส Minecraft กับซอง ขายไปหมดแล้ว อืม โอ้ ก็นี่ซองก็เหลืออยู่ ไม่กี่กระบอก สกาดำ ไม่ค่อยมีนะของ นี่ นี่ฮะ ก็เหลือ แม็กก็ไม่ค่อยมีหรอก อืม ไม่ได้ซื้อไว้ มีดก็นี่ฮะ ก็เยอะอยู่นะ ไฟฉายไฟอะไรบ้าง ไม่รู้ ผม โอเค ผมมีกล่อง กล่องแดงอยู่นะ ไม่รู้สามสิบกล่องยัง ผมเก็บมา ผมไม่ได้เปิดสักที อ่า สามสิบกล่องนะ ก็เอาไปเปิดเล่นกันนะ นี่สองร้อยนี่ก็ร้อยกว่า แล้วมาดูชุดเกราะอะ ใช้เป็นชาติไม่หมด ชุดเกราะ ผมบอกบอกจริง เป็นชาติก็ไม่หมดอ่ะ เออ มาดูดิ โคตรช้าเลยฮะ เข้า เข้าเกาะ แนะนำเลยว่าถ้าเล่นไอดีผมนี่ คือเกาะนี่ต้องใจเย็นรอมันก่อนนะ มัน เพราะว่ามัน มันเอาเกาะช้ามากเลย ช้าจริง โอ้ย ดูขนาดกดเข้าดิ ก็รู้แล้ว ดูฮะ ว่ามันใช้เป็นชาติยังไง ถึงไม่หมดฮะ เกาะพวกนี้ไม่ใช่เกาะดีฮะ เนี่ย เดี๋ยวคอยดูฮะ เลื่อนลงมาอีกฮะ ดูดูนะ ตั้งแต่นี่แหละฮะ ดูนะฮะ เกาะโอ้โหเยอะเลยฮะ กระเป๋าปิกาจูก็เยอะ เกาะอะไรเยอะมาฮะ ผมนับเกาะอาซิมอฟมาเนี่ยก็ เนี่ย ห้าสิบกว่าฮะ นี่ก็เยอะอยู่นะ ไอรอนแมน หัวบีดนี่ก็ไม่ใช่เป็นร้อยของผมอ่ะ เออ เยอะจริงๆ เยอะมากอะ ดูดิ ดูดิ เยอะมากเลย เกาะแบบโคตรเยอะอะ อันนี้เซตก็อตก็เยอะนะ เซตเลเวลก็เยอะ เยอะมากเลย เนี่ย เยอะมาก ดูสิ ดูดิ คุณ คุณอยากเล่นเกาะไหนคุณก็เลือกเล่นอ่ะ เออ เกาะแม่งเยอะจริงๆ ลุงลังคังมากเลย ผม ผมแนะนำว่า เกาะไอ้พวกบนให้ไปเคลียร์ทิ้งก่อนนะ หัวนารุโตะนะ นี่เปิดได้จากกองแดงนะ ก็เหลือสามสิบกล่องก็ไปเปิดกันดู อืม นี่นะ ก็ไปลงไปเล่นได้ฮะ เกาะมันเยอะจริงๆฮะ ปืนก็ไปฟาร์ม วี ไอ พี เอานะ อืม นี่ฮะ ก็มีอันนี้ หัวมันก็มีนะ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนฮะ หัวมันอยู่ไหนไม่รู้ ในคลังนี่แหละ ก็เยอะมากเลยนะ โคตรเยอะ จะเลื่อนแบบเร็วๆละ มันเยอะมากเลย ดูดิ แม่งตรงนี้ยังเลื่อนช้าเลยอะ เออ นี่เกาะนารูโตะ แล้วก็นี่ อ่า วี เอส Minecraft ก็เหลือประมาณสองกระบอกนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหลือน้อยมากเลย พาลาดินก็มีเยอะฮะ นี่กระเป๋า ก็อาซิมอฟก็เยอะ มอมมี่ฮะ มอมมี่ก็มี เยอะด้วย ผมมันสายฟาร์มไง แต่ปืนเอาลงไปเล่นหมดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่ดี ชุดหลอด อืม เกาะลูฟี่ เกาะ จี แอล เอส นี่ฮะ จี แอล เอส ผมมีสองอันนะ ลองไปหาในคลังนะ มีอีกเกาะหนึ่งอะ เออ นี่ ก็ประมาณนี้แหละ ของก็เยอะนะ จี ซี เหลือเท่าไหร่ ดูดิ เหลือล้านหนึ่งนะ หรือเปล่าหน่อยสิ โอเค เหลือล้านหนึ่งนะ ก็ เหลือล้านหนึ่งก็เหลือเฟือละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สกิลก็เต็มทุกตัวฮะ อืม ก็ ไปเล่นกันเอาแล้วกัน นี่ เหลือของในนี้อีกนะเนี่ย ในตัวเนี้ย ตัวฟาร์มนะฮะ <coughs> ตัวฟาร์ม ตัวของนี่ เยอะมากเลย นี่ฮะ ก็เหลืออีกนะเนี่ย นี่ ยังไม่เก็บเลยแหละ ผมเครียดเก็บ มันเก็บนาน นะ เก็บเก็บ อ่า นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวพอซื้อเสร็จปุ๊บนี่ เดี๋ยวผมจะบอกรหัส วี ไอ พี แล้วกัน สำหรับคนที่ซื้อนะ อืม หรือรู้อยู่แล้วอยู่แล้วก็ไม่ต้องถามหรอกนะ อ่า ก็ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มาขายดี อี เอ็ม เอส เฉยๆนะ ก็สนใจก็ติดต่อมาคุยราคากันก่อนได้ฮะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละ